ดัก ข้าวเหรอ ข้าวเหรอ ดักรู้จักขอเหรอ ขอเป็นเหรอนะขอ อ่ะ ขอ ขอ ขอเหรออือหือ อะไรเนอะ ฮะพริก จ้ะจ้ะ ขอเป็นขอเป็น แน่แน่แน่ รู้จักขอรู้จักขอ เริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้ว เอาอีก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 เหรอดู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 มันฉลาดอยู่ตัวเดียวดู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  ขอขอตรงนี้เหรอ ขอตรงนี้เหรอตรงนี้เหรออ่ะตรงนี้เหรอ แหมรู้จักขอ จะขอพอแล้ว ไม่มีแล้ว เนี่ยขออีกแล้วขออีกแล้ว ฉลาดอยู่ตัวเดียว ฉลาดอยู่ตัวเดียวขอเป็น นะ เดี๋ยววันหน้าใช้ไปตัดหญ้าได้แล้วมั้งเนี่ยเนี่ยรู้จักเนี่ย นะดัก วันหน้าใช้ไปตัดหญ้าได้แล้วมั้ง รู้จักขออย่างเงี้ย พอแล้ว ขอขอใหญ่เลยขอใหญ่เลยขอใหญ่ขอใหญ่เลย ไหนไหนขอไง ขอไง ขอไงนะนะนะ นะ ขอเหรอ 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 ขอจนคอเคล็ดเลย <laughs> ขอเป็น พอแล้วเดี๋ยวหมดนะห้าโลจะหมดอยู่แล้ว ห้าโลจะหมดอยู่แล้ว <laughs> ขอ อืม ตัวอื่นก็ขอไม่เป็นนะนี่ ขอเป็นอยู่ตัวเดียวน้องขอ น้องขอข้าวอีก นะขออีก นะนะ ตัวอื่นขอไม่เป็นนะดูดิเนี่ยดูตัวนี้ขอเป็นคนเดียว <laughs> ตัวอื่นก็ได้แค่ยืนมองกระจ้องกระแตง ดัก ดักนัก ดักโว้ย อีกหน่อยอีกหน่อยเหรออีกหน่อยเหรอแม่ขออีกหน่อยเหรอ แน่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  โอ้ยไม่ตรงแล้ว ไม่ตรงแล้วอ่ะ ไหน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 เออเดี๋ยวดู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  ดูนะน่ารักอยู่นี่นี่นี่อ่ะอ่ะ พอเลย